สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ถึงเวลาลงมือทำน้ำพริกเผาป่าสูตรโบราณของนุชนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะสั่งสินค้าของเรานะคะ ไปสั่งได้ที่แอป Shopee นะคะ พิมพ์ไปเลยว่าเจ้นุชมหาชัยนะคะ หรือว่าค้นหาร้านก็ได้นะคะ ร้านค้าของนุชก็คือนุชซาลอน at Home นะคะ สามารถไป search หาได้เลยนะคะ นุชจะไม่ได้จำหน่ายแค่น้ำพริกนะคะ แต่น้ำพริกเนี่ยคือจะเป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ ก็คือทำเองนะคะ อันนี้คือเราสร้างของเราขึ้นมา เราอยากมีสินค้าของเราขึ้นมาสักตัวหนึ่งที่เป็นแบรนด์ของเรา นุชก็เลยเป็นน้ำพริกนี่แหละ ก็จะเป็นของเรานะคะ แต่ส่วนมากใน Shopee เนี่ยนุชก็จะขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมนะคะ เพราะว่าเราเป็นช่างเนาะ เราก็จะรู้เรื่องเส้นผม เราก็จะแนะนำให้กับลูกค้าได้นะคะ ก็จะเลือกจำหน่ายสินค้าคุณภาพนิดนึงนะคะ โอเค งั้นตัดอันนั้นก่อนนะคะ อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องน้ำพริกกันนะคะ ก็สิ่งแรกนะคะ ก็คือเราได้กระเทียมมาใช่ไหม เราก็ต้องเป็นเลือกกระเทียมกลีบเล็กนะคะ แล้วก็ เอามา ปั่น ปั่นแล้วก็มาเจียวนะคะ ส่วนกระเทียมที่มันเป็นสีดำๆ เป็นรา เราก็ต้องคัดออกนะคะ เอาทิ้งค่ะ แล้วเราก็มาเจียวให้มันเหลืองกรอบให้มันหอมนะคะ พยายามให้มันกรอบได้มากที่สุด มันจะได้ไม่อมน้ำมันนั่นเองนะคะ จากนั้นก็พอได้ที่แล้ว เราก็ไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ไปวางในถาดที่รองด้วยกระดาษซับมันนะคะ กระดาษซับน้ำมันเพื่อให้มันดูดซับน้ำมันออกไปได้อีกนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากได้น้ำพริกที่แบบมันเยิ้มนะคะ เพราะว่าของเราอ่ะมันไม่ใช่ น้ำพริกเผาแบบ ปกติที่ว่าผัดปู นั่นไม่ใช่ อันนี้คือ น้ำพริกเผาป่าสูตรโบราณที่สามารถทานกับข้าวได้เลยนะคะ หรือว่า เอาไปทำกับข้าวอย่างอื่นได้ นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเจียวหอมแดงแล้ว หอมแดงของเรานะคะ เราก็จะเลือกหัวที่มันใหญ่นิดนึง เวลาปอกก็จะแบบว่าไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ จากนั้นเราก็ไปล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จ เราก็เอาไปผึ่งแดดครึ่งวันนะคะ ให้น้ำในตัวหอมแดงมันระเหยได้มากที่สุด เพราะว่า สิ่งแรกเลยนะคะ หอมแดงน้ำมันเยอะนะคะ เวลาเราเจียวมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน เราก็จะแบบไปผึ่งแดดนิดนึง จากนั้นนะคะ เราก็มาปั่นให้มันไม่ละเอียดมาก ให้มันแค่หยาบ แล้วเราก็เอามาเจียวให้มันเหลืองกรอบนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็มาพักให้มันสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกระเทียมเลยค่ะ ก็คือวางบนกระดาษซับน้ำมันเพื่อให้มันซับน้ำมันออกให้ได้มากที่สุดนะคะ จะได้ไม่มันเยิ้มด้วย อันนี้คือยังไม่ได้ที่นะ แต่ว่าแค่ใกล้จะได้เท่านั้นนะคะ เมื่อก่อนอะนุชก็เจียวหอมแดงไม่ค่อยเป็นนะ คือกะไม่ถูก เฮ้ย อันนี้เหลืองยังวะ อันนี้กรอบยังวะ คือแบบมันไม่เหมือนกระเทียมไง กระเทียมอ่ะมันกรอบมันก็จะดูง่ายใช่ไหม แต่หอมแดงอ่ะมันดูไม่ง่ายเว้ยแก กว่าจะได้ก็มีทิ้งไปบ้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็นุชเคยเอาน้ำมันอ่ะที่มันสำหรับผัดผักอ่ะมาเจียวหอมเว้ย ปรากฏว่ามันไม่ฟูจ้ะ หอมแดงก็คือนิ่มอยู่อย่างนั้น แล้วก็คือนอนอยู่ใต้น้ำมันอยู่งั้น ปรากฏว่าฉันก็ต้องเอาทิ้งค่ะ เพราะว่าฉันใช้น้ำมันผิดประเภทกับของทอดค่ะ ก็คือเสียดายของและก็เสียเวลามากนะคะ นั่นก็คือผิดมากแล้วก็จำเลยว่าฉันจะไม่ใช้น้ำมันที่สำหรับผัดอีก ฉันจะต้องดูให้มันดีๆ มันไม่ใช่ว่าเอาน้ำมันอะไรมาแทนก็ได้ มันไม่ใช่นะคะ <laughs> อันนี้ก็ลงมือตำแล้วนะคะ ตำเพื่อให้มันมีความละเอียดขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีความกระเทียมเงี้ยมันก็ยังมีเปลือกใช่ไหม เราก็ต้องแบบตำให้มันละเอียดนิดนึงจะได้ไม่ต้องไปติดคอพันคอนะคะ ก็ตำให้มันละเอียดละเอียดนิดนึง ใส่พริกนู่นนี่นั่น อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเตรียมลงหม้อนะคะ เพราะว่าน้ำปรุงรสของเราได้เตรียมไว้แล้ว อันนี้คือตักลงหม้อนะคะ แล้วก็จะคน ของเราไม่ใช่แบบผัดนะคะ ดูเลยว่ามันไม่ใช่แบบผัดนะ น้ำมันไม่เยิ้ม แช่เย็นไม่เป็นไขนะคะ ถามว่ามีน้ำมันไหม มันก็ต้องมีนิดนึงแหละ เพราะว่ามันเป็นของทอด เพราะว่าเราต้องเอากระเทียมไปเจียวค่ะ มันก็โดนน้ำมันอยู่แล้ว มันก็ต้องมีความมันนิดนึง แต่มันจะแบบไม่ได้แบบมันเยิ้ม มันเลี่ยนขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ที่มีคนถามว่าถ้าไว้นอกตู้เย็นเก็บไว้ได้นานไหม เกิน 2 เดือนแน่นอนค่ะ เพราะว่าของเราทุกอย่างมันสุกหมดแล้วนะคะ สามารถเก็บไว้นอกตู้เย็นได้ 1-2 เดือนเลย คือคุณจะส่งไปต่างประเทศ ส่งไปต่างจังหวัดได้หมดค่ะ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น แต่พอไปถึงแล้วแนะนำว่าให้เก็บแช่ในตู้เย็น เพราะว่าตัวน้ำพริกของเราเนี่ย ถ้ามันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีสีที่คล้ำขึ้น มันจะไม่แดงสวยไม่น่าทานเหมือนตอนแรกที่คุณได้รับไปนะคะ แต่รสชาติอ่ะ มันคือเหมือนเดิมนะ ต่อให้สีมันเข้มขึ้นนะคะ เหมือนเดิมเป๊ะค่ะ อันนี้เราก็จะมาแพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็แพ็คใส่กระปุกนะคะ ย้ำนะคะว่ากระปุกที่มีปัญหายังไม่หมดนะคะ ก็ยังใช้กระปุกแบบเดิมอยู่นะ ถ้าจัดส่งไปแล้วยังมีการซึมบ้าง ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องใช้กระปุกเก่าให้มันหมด เพราะถ้าเราไม่ใช้อ่ะ มันก็เหมือน ทิ้งขว้างปะ ก็ต้องใช้ให้มันหมดนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ถ้ามันมีซึมบ้างก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ก็ต้องใช้ให้มันหมดเนาะ แต่นุชก็น่าจะเหลือประมาณ 40 แล้วล่ะ 40 กระปุก มา เราก็เตรียมการซีลแพ็คนะคะ ให้เรียบร้อยติดโลโก้นะคะ เราก็จะซีลให้มันเป็นสุญญากาศนะจ๊ะ ได้ดูดลมออกไปประมาณนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าดูดแรงนะคะ มันจะมี2ระดับนะคะ คือไล่ความชื้นแบบอ่อนกับได้ไล่ความชื้นแบบรุนแรงนะคะ แล้วก็ใช้แบบว่าอ่อนๆเบาๆค่ะ แค่นั้นพอนะจ๊ะ แค่นี้มันก็ดูดน้ำ พริกของเราออกไปที่ปลายถุงแล้วค่ะ แล้วฉันก็ต้องมานั่งเช็ดนะคะ ปากถุงมันก็จะเลอะเทอะ ฉันไม่ชอบนะคะ ฉันก็ต้องมานั่งเช็ดอีกรอบหนึ่งเพื่อความเรียบร้อยสะอาดนะคะ เพราะเราต้องขายให้กับลูกค้า เราก็ต้องเช็ดให้มันสะอาดให้มันเรียบร้อยค่ะ อย่าให้มีตำหนิ อย่าให้ลูกค้ามาว่าได้บ่นได้ว่าเลอะเทอะสกปรกโสโครกไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ ถ้าฉันโดนลูกค้าบ่นแบบนั้น ฉันรับไม่ได้จริงๆ ต่อให้ฉันเป็นคนนิสัยแบบนั้นโสโครกก็ตาม <laughs> ไม่ใช่ค่ะ เนี่ยเราก็จะมาเช็ดอีกรอบหนึ่งคือเพื่อให้ มันสะอาดจริงๆนะคะ เพราะว่า มันดูไม่ดี มันไม่เรียบร้อย เดี๋ยวเผื่อมดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าของเรามันมีน้ำตาลด้วยนะคะ น้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลทรายนะ หมายถึงว่าน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวอะจ้ะ มันมีความหวาน เดี๋ยวมดมันจะขึ้นเวลาเราแพ็คส่งให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ติดโลโก้อะไรให้เรียบร้อย นะคะ คราวนี้เราก็ปิดฝาจ้า นี่เลย ปิดฝาเราก็มาติดโลโก้ น้ำพริกมีกระปุก 100 กรัม มีถุง 500 กรัม แล้วก็มีแบบถุง 1 กิโลนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากทานขนาดเท่าไหร่นะคะ ราคาก็ตอนนี้ก็คือจะมีปรับขึ้นลงบ้างตามช่วงของหอมแดงกระเทียมแพงนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ขึ้นลงแค่ 5 บาทเท่านั้น แต่จะขึ้นลงเฉพาะขนาดครึ่งกิโลนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าสั่งค่อนข้างเยอะ อันนี้คือสูตรเด็ดเด็ดมาก อันนี้คือการทอดกากหมูให้กับลูกค้านะคะ กากหมู3ชั้นทอดกรอบมีออเดอร์มาจ้ะ เราก็จะทอดตามออเดอร์ตามนี้เลยนะคะ นี่เลย ก็คือลูกค้าก็งงว่าทอดตามออเดอร์ยังไง ก็คือ เราก็คือขายเป็นขนาด 100 กรัมใช่ไหม เราก็ เอาออกมาประมาณ 120 กรัมประมาณนี้ เพราะว่าพอทอดแล้วน้ำหนักมันก็จะหายออกไปนิดนึงถูกปะ เราก็ต้องออกมาให้มันเกินนิดนึงแล้วก็ทอด แล้วพอทอดเสร็จเนี่ยเราก็จะชั่ง ตอนที่เราทอดเสร็จแล้วให้มันได้100กรัมนะคะ เพราะว่าน้ำหนักมันจะหายไปอีกนะ เราก็ต้องเหลือๆไว้หน่อย ที่เหลือก็คือกินค่ะ เขายัดใส่ปากค่ะ ประมาณนั้น อันนี้ก็คือทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็คือบอกแล้วนะว่าของเรามันไม่ได้รีดน้ำมันนะคะ มันจะเป็นแค่การทอดอย่างเดียวนะ มันก็จะแบบมีมันบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ นะ ฉันไม่ได้รีดอบน้ำมันจริงๆ ฉันบอกเลย อันนี้เราก็มาจับใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวก็มาชั่งให้ได้100กรัม แล้วเราก็จะซีลแบบปกตินะคะ ไม่ได้แบบว่า ไล่อากาศอะไรอย่างนี้เลยนะคะอ้อแล้วก็เดี๋ยวรอบถัดไปอ่ะนุชจะใส่ตัวกันชื้นแล้วนะคะ เพราะว่านุชสั่งตัวกันชื้นมาแล้ว เดี๋ยวจะใส่ไปให้ด้วยนะคะ เพื่อให้เขาดูดความชื้นออกด้วยนะคะ เพื่อกากหมูมันจะได้แบบมีความกรอบนานยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่อ่ะมันจัดส่งล่าช้า3วันก็มีอะไรอย่างเงี้ยเสียดายไง เดี๋ยวเผื่อมันไม่กรอบ กลัวมันจะแบบเหนียวเหนียวบ้างไอ้ตรงหนังมันกรอบนะ แต่ไอ้ตรงมันหมูมันอ่ะ มันอาจจะแบบมีการอมน้ำมัน ยังมีแบบมันๆบ้างนะคะ นี่แหละปัญหา มันก็จะสภาพนี้เลยนะคะ คือให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้นะ กรอบแบบนี้นะ หนังฟูแบบนี้นะ ชิ้นมันก็จะหนานิดนึงนะคะล็อตนี้ชิ้นจะหนานิดนึง แต่ถ้าล็อตต่อไปอ่ะ มันก็จะเป็นชิ้นบางๆแล้ว เพราะว่า นุชสังเกตดูแล้วว่าถ้าชิ้นหนามากอ่ะ เวลาทอดอ่ะ ไอ้ตัวน้ำมันมันอ่ะ ตัวมันมันอ่ะ มันจะเหมือนอมน้ำมันเยอะ ไม่โอเค